สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง Khundetch Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับกำลังจะเดินไปที่น้ำตกเอราวัณ นะครับ มาลองดูว่าผมจะสามารถขึ้นไปที่ ชั้นสูงสุดได้ไหมนะครับ ก็ชั้นแรก ก็อีกประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ก็แล้วก็ชั้นสุดท้ายเนี่ย เกือบประมาณสองกิโลเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าผมจะถึงไหมนะครับ ลองดูครับ จริงๆผมเคยมาที่นี่ประมาณสี่ปีที่แล้วนะ ได้ประมาณ น่าจะห้าชั้นนะครับ เนื่องจากมันเย็นมากแล้วนะครับ ก็เลยไปไม่ถึงเลย ชั้นสุดท้ายนะครับ เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> ยังไม่ถึงชั้นแรกเลย แต่ได้ยินเสียงตกแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าน้ำจะเยอะไหมนะครับ ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้นะครับ จุดที่หนึ่งครับไหลคืนรังผ่านมาแล้วครับ กำลังจะไปชั้นที่สองนะครับ วังมัจฉา ชั้นที่สองวังมัจฉานะครับ กำลังเดินขึ้นไปกัน ตรงนี้เขาก็ห้ามให้อาหารลิงนะครับ ก็น่าจะมีลิงอยู่ เมื่อกี้ชั้นที่หนึ่งน่ะมีผีเสื้อเยอะมากเลยนะครับ โอเคครับผ่านแล้วครับชั้นที่สองจุดที่สองนะ วังมัจฉานะครับ เดี๋ยวไปจุดที่สามชั้นที่สามกันก็คือ ผาน้ำตกนะครับ ผ่านมาสองชั้นแล้ว เริ่มเหนื่อยไหม โอ้ย ชั้นแรกก็คือ ทบทวนกันนะครับชั้นแรกคือไหลคืนรัง ชั้นสองวังมัจฉานะครับ ชั้นสามไปผาน้ำตกนะครับไป ลุย นี่ครับชั้นที่สามนะครับผาน้ำตก ชั้นที่สามนะครับผาน้ำตกครับ ชั้นสามนะครับผาน้ำตก ไปต่อครับ ชั้นสี่ ชั้นสามเมื่อกี้ผาน้ำตกนะครับ ก็ สวยงาม เดี๋ยวเราไป ชั้นสี่กัน เส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าดิบแล้ง ม่องไล่ นี่ครับชั้นสี่อีกสองร้อยเมตร <laughs> สู้ต่อไปครับผม อย่างชันเลยครับนี่ไปชั้นสี่เนี่ย นี่ครึ่งทางนะ ชันมากๆสองร้อยเมตรด้วยชันด้วยนะครับ ชันจริงๆ มีจุดพักด้วยนะครับ จุดพักนั่งแล้วก็ชมวิว ครับ ชั้นสี่รออยู่ น่าจะมาร้อยกว่าเมตร มีขึ้นมีลงนะไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวนะครับ เมื่อกี้ผมขึ้นมา จากชั้นสามเนี่ยก็จะลงไป อีกระดับหนึ่ง โขดหินค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็จะทำเป็น เขาทำเป็นทางปูนด้วยนะ เป็นหินให้เดินได้สะดวกถ้าไม่ทำนี่เวลาฝนตกเนี่ยมันจะชำระ หน้าดินแล้วก็ทำให้ลื่นได้นะ ถึงแล้วครับชั้นที่สี่ อกนางผีเสื้อ เป็นยังไงอกนางผีเสื้อดูสิ โอ้โหปลาก็ มีปลาทุกชั้นเลยนะเขาเรียกปลาพลวงเหรอ ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดเลยครับ ชั้นที่สี่นะครับอกนางผีเสื้อ ชั้นสี่ครับ ทบทวนกันนะครับ ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่สี่นะ ชั้นที่หนึ่งก็ ไปต่อชั้นห้าครับ ทบทวนนะครับ ชั้นหนึ่งถึงชั้นที่สี่ ไล่มา ไหลคืนลางวังมัจฉาผาน้ำตกอกนางผีเสื้อนะครับ ต่อไปเป็นชั้นที่ห้านะครับ นี่เหรออ๋อ ห้าหกเจ็ด เขากำลังสร้างสะพานใหม่นะครับ ทางตรงระหว่าง สี่มาห้าเนี่ย อาจจะแคบๆหน่อย ถึงแล้วครับชั้นห้า ยังไม่ถึงสิ กำลังจะไป ช่วงสี่ไปห้า ค่อนข้างจะไกลหน่อยนะ ชันด้วย แต่ห้าแรงดีๆฟิตๆหน่อยว่าก็ไม่เท่าไหร่นะ เสียอย่างเดียวเราไม่มีฟิต เหนื่อยครับ ได้อยู่ได้อยู่ กำลังไปชั้นที่ห้านะครับ หอบเลยนะ <laughs> เออชั้นสี่ชั้นห้าไป ไกลมากเลยนะ ช่วงอย่างสี่ไปช่วงระหว่างสี่ไปห้าเนี่ยค่อนข้างจะไกลนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะ มีชันบางจุด แล้วก็ไปทางระดับอย่างเงี้ยครับ ทางระดับราบเรียบได้ได้อยู่ น้ำตกเอราวัณนี่เขาจะทำ สร้างสะพานเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็สร้างจุดพักต่างๆมั้งเนี่ยจะมีตอหม้อมี ปูนนะครับในการก่อสร้าง นะ น่าเป็นสะพาน สะพานใหม่นะครับถ้าเป็นสะพานปูนนะ ของเดิมปัจจุบันเป็นสะพานไม้แบบนี้นะครับ ต้องจะสึกหรอตามกาลเวลานะครับปูนก็จะมั่นคงกว่า โอเค เดินต่อไปจุดห้าไกลอย่างเนี้ย ตอนนี้ รู้สึกว่าผมเจอปัญหานะครับ สองกิโล ขึ้นเขานะ นะครับสองกิโลขึ้นเขา มีความชัน นะครับ เจ็ดชั้น ของน้ำตกเอราวัณ แต่ติดปัญหาคือ ผมไม่ได้เตรียมน้ำดื่มมาเลย ตอนนี้กระหายน้ำมากๆนะ เป็นวาง เป็นการวางแผนที่ผิดนะครับต้องเตรียมน้ำมาสักหนึ่งขวดนะครับขวดเล็กก็ได้นะ ไม่หนักมาก ผมชะล่าใจลืมไป ตอนนี้กระหายน้ำมากเลย ห้าหกเจ็ดมาทางนี้นี่ โอ้ ถึงยัง ถึงแล้วครับชั้นห้าเบื่อไม่ลงนะครับ โอ้ ทางเขากำลังก่อสร้างมากมายแล้วครับสะพาน ก็ลำบากหน่อยนะคนที่ไม่ค่อยคล่องนะครับ นี่ปลาเยอะแยะเลย ครับ ถึงแล้วครับชั้นห้านะครับ เบื่อไม่ลงนะ นะครับ ทบทวนนะหนึ่งถึงห้า ก็จะมี ไหลคืนลังแล้วก็วังมัจฉา ผาน้ำตก อกนางผีเสื้อ แล้วก็ ชั้นที่ห้าคือเบื่อไม่ลงนะครับอ่ะต่อไปชั้นหกชั้นเจ็ดครับ อีกสองชั้น ไม่แน่ใจว่าทางจะไปได้ไหมเขาก่อสร้างสะพานมากมายเลยนะครับไป ปลาเยอะมาก ขอถ่าย รูปวิดีโอตรงนี้หน่อยสิ ชั้นที่ห้านะครับ เบื่อไม่ลง เหงื่อแตกแล้ว โอ้โห ชั้นที่หกครับเลี้ยวซ้ายนะครับ กำลังเดินทางไปชั้นที่หกนะครับ อีกสองชั้น จะไหวไหม อุ๊ยโอ้ เอา เอาไปเอามาอยู่ <laughs> ไปชั้นหกกัน ถึงแล้วครับชั้นที่หกดงพฤกษา อ๋อ เหนื่อยใช้ได้เลยนะเนี่ย นี่ชั้นหกดงพฤกษานะครับ อีกชั้นหนึ่งครับอีกชั้นสุดท้ายชั้นที่เจ็ดนะฮะ โอ้หิวน้ำมากๆตอนนี้กระหายน้ำมากเลยเสียเหงื่อไปเยอะเลยครับ แนะนำนะครับขึ้นมาใครขึ้นมาก็พกน้ำมาด้วยนะข้างบนไม่มีน้ำกินนะครับ ขึ้นมาขึ้นขึ้นมาใช้พลังงานเยอะนะฮะกระหายน้ำเลย ครับ ร่างกายขาดน้ำนี่ลำบากกันนะ ไปต่อครับชั้นสุดท้ายชั้นที่เจ็ด โอ้ข้างบนนี่ลมลมเย็นดี โอ้เส้นทาง เขากำลังก่อสร้างสะพานกัน หลายๆที่เลยนะครับ ก็มาก็ระมัดระวังด้วยนะ ไปต่อครับชั้นสุดท้าย ไม่รู้ว่าจะได้ไหม เพราะว่าเมื่อกี้น้องเขาก็ลงมาเขาบอกว่าชั้นที่เจ็ดไปไปไม่ได้ เขาบอกว่า บันไดมันพัง โอ้ มาตั้งหกชั้น นี่เหรอ ชั้นสุดท้ายครับ ชั้นที่เจ็ด ยังโหดนะหิวน้ำด้วยตอนนี้ <laughs> ไม่ไหวแล้ว กระหายน้ำมากๆชั้นที่เจ็ดครับ ลองดู จะขึ้นไปได้ไหมนะครับเขาบอกน้องเขาบอกว่าบันไดมันพังตรงนี้ข้างหลังผมเนี่ยสภาพดูครับ จะขึ้นไปได้ไหมเราดูนะครับผม <laughs> โอ้ ไปไงวะเนี่ย ไปได้เหรอ โอ้ย อู้ อ๋อ โอ้ มีน้ำมากๆ ไปได้พี่เหรอ <laughs> ได้ไหม โอ้ อ๋อ ชั้นที่เจ็ด ภูผาเอราวัณนะครับคุณคือผู้ชินิต เอ้ยคุณคือผู้พิชิตเอ้ย คุณคือผู้พิชิต ถึงแล้วนะครับชั้นที่เจ็ดนะครับน้ำตกเอราวัณนะ ภูผาเอราวัณนะครับชั้นสุดท้ายนะครับ ข้างหลังเป็นป้ายนะครับผู้ป้ายคำว่าคุณคือผู้พิชิตนะครับ ขึ้นมาได้นะแต่ว่าระมัดระวังหน่อยสะพานมันจะเป็นไม้ เขายังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับ นี่ก็คือ ชั้นที่เจ็ดนะครับน้ำตก ก็ประมาณนี้เป็นหน้าแล้งเนาะ ถ้าเป็นหน้าฝนน่าจะ น้ำจะเยอะกว่านี้นะครับ น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ปลายมีนานะวันที่ สามสิบมีนาสองห้าหกสี่นะครับ นี่คือสภาพชั้นที่เจ็ดนะครับของน้ำตกเอราวัณนะครับผาชั้นสุดท้ายก็คือผาเอราวัณนะครับ เหงื่อแตกแล้วฮะ ดู น้ำหนักลงแน่นอนฮะ เดี๋ยวเราทบทวนนะครับ น้ำตกเอราวัณมีอยู่เจ็ดชั้นนะครับเราทบทวนว่ามี ชั้นแต่ละชั้นเรียกอ่าเรียกชื่ออะไรบ้างนะครับชั้นแรกก็คือ อ่าไหลคืนลัง ชั้นที่สองคือวังมัจฉานะครับชั้นที่สาม ผาน้ำตกนะ ชั้นที่สี่ อกนางผีเสื้อไหมประมาณนี้เนาะ ชั้นที่ห้า เบื่อไม่ลง <laughs> ชั้นที่หก อะไรวะ ลงอะไรสักอย่างเหรอ เออลืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปจำชื่อไม่ได้นะครับชั้นที่เจ็ดคือชั้นชั้นนี้นะครับ อ่าผาเอราวัณนะครับ ร้อนหิวน้ำด้วยนะครับไม่มีน้ำกินเลย ไม่เอาน้ำมาด้วยนะครับใครจะขึ้นมาก็เตรียมน้ำมาด้วยนะครับกระหายน้ำมากเลยครับขึ้นมาเจ็ดชั้น นะครับ นี่ก็ประมาณ จะบ่ายโมงแล้วนะ เดี๋ยวนั่งพักสักหน่อยแล้วก็ลงเดินทางกลับ เดินทางลงไปข้างล่างนะหาน้ำกินไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเดินลงไปนะครับ ชั้นล่างนะครับจากชั้นเจ็ดนะครับ ผมจะลองจับเวลาดูนะครับว่าผมใช้เวลานะครับกี่นาทีนะ นะครับขึ้นมามันอาจจะหนักกว่าแต่ลงไปมันอาจจะเร็วกว่านะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าผมใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับจากชั้นเจ็ดไปชั้นหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมไป